สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามสวยๆ มื้อนี้กะแสงแดดแบบ พี่น้องเอ้ย แบบขาแบบเฮ็ดขาคนเลยแสงแดดมื้อนี้ แบบแดดสุดๆ เลยเนาะ เฮากะว่าสิได้เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง ถ้าแม่ว่าสิพาลงเกี่ยววันอาทิตย์ แต่อ้ายบอยผัดบอกว่า พายุจะเข้า พายุสิเข้าว่าซั่นพี่น้อง มันแม่นอีหลีบ่เนาะ เม้นมาบอกแหน่เด้อพี่น้อง อ้ายบอยว่าพายุสิเข้า ก็พังไปเบิ่ง ข้างโฮงเฮียนพี่น้องเอ้ย นายครูก็สิสอนนักเรียนอยู่ เสียงแซวๆ ยังสามไฮ่
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
ขนาดที่ซ้ำกันกับแถวนี้เลยเนาะ หน้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซ้ำ
เกี่ยวได้แล้ว
ซ้ำกับเกี่ยวแล้ว
นาข้างล่าง
ดำนำหลัง
แล้วกกขานี้ไปดูว่าหมากมันแดงเท่ากันแล้ว
ดำนำหลัง
ดำน้ำหลัง
น้ำหลังแต่ข้าวมันสุกพร้อมกัน
ข้าวมันสุกพร้อมกัน
พ่อน้องเทนวะ ข้าวนาแม่น้องเทนสุกแล้ว สันพอเกี่ยวแล้ว พอเกี่ยวจังใดพายุสิมาอยู่
โอ้ย มาแต่ไส
เขาจริงว่าเกี่ยวได้แล้ว เขาบอกเขาไปเซอร์เวย์ดูแล้วเขาบอก
เออ เห็น ได้ยินพ่อบักหำว่า ได้ยินพ่อบักหำเว้าอยู่ว่าแม่เฒ่าติงลงไปเบิ่งข้าวนาทงลุ่ม
ครับ เขาว่าผ่านแล้วเขาบอก
โอ้ย นี่กะเพนผู้นี่นะ รอบแลงผู้คันได้ลงนะ
มันกะเพนอยู่แล้ว
ปาด นกกระจาบกลัวฮอดแมงเม่าพี่น้อง
เป็นฝูง
กั้งจ้องในเด้อมามื้อนี้ มาแบบคุณหนู เอ้า
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ว่าสิบดกับผาแดดคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอ้ย บ่มีฟ้ามีฝนเฮาก็สิได้เกี่ยวข้าว
เฮ้ย เต็งเลี้ยวมา เต็งบ่ได้ว่าคิดว่าโตใด คิดว่าระเบ้าด้า เจ๊คำพี่น้อง
เพิ่นมาลาบอัน
ซ้ำท้าย ของขวัญเพิ่นมารับของขวัญเกี่ยว
ควร
คำ แพ้เอาลูกเต็ง
บอกเอาให้
อืม
แต่เพิ่นก็ได้ลงเกี่ยวข้าวซอยพี่น้อง
ตัวใหญ่เอา
มารับของขวัญได้เบิ่งเพิ่นมาเกี่ยวตั้งแก้มาเกี่ยวข้าวนี่ เวลา เพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นก็ได้ว่า ไปจากผู้เป็นแล้วก็เลยเกาะลงพี่น้อง
อืม
มาเห็นกะเกี่ยวแหละเนาะมาพ่อก็กินพี่น้องเลย
แม่น
มาเห็นกะเกี่ยวมาพ่อก็กินนะวะ
มาประสบพบพ่อเพิ่นก็เลยเกาะ
มันต้องกินได้นะเฮ้ยมาพ่อแหละเนาะ
แม่น
มาเห็นแต่ซอยเลยมาพ่อก็ต้องกินเนาะ
รถก็คือสิ่งมันตะหน่ายแท้
โอ้ย คนหาซื้อเขาเนาะ
จะแม่นข้าเจ้าได้เข่าคายลายเนาะอีแม่
นั่นแหละจังหวะ
คล้ายๆเขาลากินหน้าได้
เอา
ข้าวนะ
ป้าเอื้อยไปใส่
เอ้ยบ่สบาย
ป้าเอื้อยบ่ได้กินข้าวใหม่เลยป้าเอื้อยนะ
เอา ป้าเอื้อยนอกพี่น้องเขาท่านได้แล้ว
กกห่วง มือสิซ้ำผามาเป็นโซ่ บ่แม่นลาพะโลลาไปนอนพักผ่อน
<laughs> อิ๊วอีแม่ก็ได้เนาะ
แม่บ่แม่นพะโลติอีแม่
บ่เป็นโซ่เป็นเจ็บเป็นไข้
เนี่ยบ่เว้นไปต่างลี่ขี่ต่างเศร้าดิ
<laughs> ไอ้หมีมาไปตั้งลี่กี่ตั้งเศร้า
โอ้ยไปทางนี้สิตาเจ้า
<laughs>
นางน่ะเคยได้คันเป็นน่ะนางบ่ไปห้องหมอน่ะนางบ่เช่าได้เด้อ
หญ้าเนาะแม่เนาะ
เป็นแต่ละเทื่อ
เลือกหญ้านำ
เลือกหยาครับบ่หยาครับมันก็สุกสวกไปว่าก็
เรื่อยๆแล้ว
มันก็สิได้เอาเราบ่จะได้ครับมันก็สวกสวกเลยบ่ได้บาท
พี่ตะแหล่เอ้ยบางมันตัวบักใหญ่หนึ่ง พี่
อ๋อ
มันสิเข้าป่าได้
ได้ช่องครับตัว
ให้ก็ได้ชงชำตู
เอาเมื่อกับเมียกับบ่กลัว
เก็บไปให้หยังสนะ
บ่มาให้แม่น้อยขัวให้กินบ่จะว่าแล้วแม่น้อยก็หยุกไปหยุกมาจะไปใส่เมื่อคืนนี่ ผู้ใดเมียน้อย ก็เอื้อยให้แหล้ว
แดดแบบเนาะแม่มื้อนี้แดดขาคนอะไรเนาะ
แม่น
ว่านก็แดดแดดบ่ ลมบ่ห่ม
แดดสงัดถัดเที่ยงเนาะ
โดย
กันในคำพอดีเราสิว่าบ่ เราว่าแดดบ่มุดบ่ยุ่มเขาอยากหีถูกหน่วยตะเวนเรา
<laughs>
แล้วก็ยังว่าเด้
มาสร้างว่าแท้
มีแนว มีแนวว่าอีก
เดี๋ยวเราว่าแดดบ่มุดบ่ยุ่มแล้วเรามันร้อนเกินไปแล้ว เราก็ว่าไปนั่นแต่ครับพอดีหมอลำพญาเด้
มันเป็นอะไรมันคือเดะแต่บ่ยแม่
แดดแจ๊แดดแจ้ง
นี่ข้อยว่าสิบอกจะมาเอาจะมันเต้นไปใส่แล้วตะแหล่เอ้ยนั่นแล้วข้อยบอกตะกี้เพิ่นบ่ย่างมาเอาเพิ่นว่า
ตอนเห็นบ่ ตอนเห็นผมบ่เอา
เก็บเมื่อกับเมียกับบ่ขัวให้กินเพิ่นว่า
เก็บมาให้ป้านี่นะป้าสิขัวให้กินดอก
เมื่อโฮมไว้อีกก่อนมื้อแลงจังสิโกะ
ขัวเองบ่
บ่ตายง่ายนะดอกมัน
ถ้าเข้าไปข้างในเนาะ
ไป
ได้
เจ็ดสาย
เจ๊ใช้กับ
ไปน้อย
อืม
เข้าบ้านบ่
ของลุงแบนน่ะ
ยัง
คนงานเต็มทงจักว่าแล้วหรือว่าจักเด่น
บ้านนี่ได้อย่าแลกขับเสาบ่
บ่เอาแบบบุฟเฟ่ต์อีกเลย
เออ รับไม่อั้น
หากะ9 โมงเท่านั้นแล้วติ
วันละแสน
ห่วยมันหลายมันแล้วแล้ว
หน้าเราก็บ่ได้หลายเนาะ
หน้าใหญ่ช่วง
คน
เป็น 20 30ผู้บ่
ไหน
จักบ่ได้นับ
เท้าหู
เลี้ยวลงมาแล้วแซวๆอยู่
บ่
นี่ตะเลนี่เออ อันนั้นตัวหนึ่งตัวน้อย คือขออนุญาตเอาตีนสี่ <laughs> ตัวมีปีก
โอ้มีปีอะไรมันกินแสบมันนะ
ซีรีส์ของเครื่อง
เยลี่นะเอาโลดเอาเครื่องตัด
โอ้ยเอาเครื่องตัดกา บ่พื้น ค่าอันเกี่ยวมันค่าปั่นมันก็แพงขึ้นแม่
แปด
บ่
โดย
อัน
ร้อยละ8เป็นตัดนั่น เป็นเกี่ยวร้อยละ7 ชาวบ้านคือกัน
สำเก่า
อัน
บ่ได้เฮ็ดมัดใหญ่
ทางนี้ลงหกแล้วได้อ้าย
ลงหกเลยนะ
รัฐบาลเข้าพนันนั่น
แต่ตะกี้
บ่แล้วว่าพื้นว่าเกี่ยวนะหกแล้วอ้าย เกี่ยวนะลงหกแล้ว กะคันตัดกะสิเจ็ดนั่นแหละ
ใช่ไหมเชื่อว่าก็จะเอกภาพกันในนั้น
เออเอกภาพกันนั่นแล้วบ้านที่จ้างอันบ้านอื่นมาบ่ได้เขาบ่ให้ เอาแต่บ้านในบ้าน
บ่ไปทาง
เสียบ้านอื่นมากก็บ่ได้
บ้านอื่นมาบ่ได้
บ่ไปสวน
แบบ นี้เขาเอิ้นบังคับกันคักๆโลดเนาะ
แม่
เอาก็แล้วแต่เจ้าของหน้าบ่ได้ติ
บ่ไปใส่
ก็คืออัน
บ่แล้วเจ้าก็อยู่ในบ้าน
แม่นแม่
หน้าเจ้าเจ้าก็อยู่ขึ้นกับบ้าน
เขาบังคับกันคักๆโลดคันแนวนี้นะ
เจ้าเราข้าพเจ้าเจ็บโซ่ตายเป็นกับเจ้าหัวพระ
สิหาบ้านอื่นไปถิ่มอีกวะ
อื่นที่มาถึงเจ้าหัวบอก
บ้านเมืองเบิดบ้านเบิดเมืองว่าเจ้าเจ้าสิไปลืมเขาก็บ่ได้เลยของขึ้นกับบ้านอย่างเงี้ยมันยากขึ้นกับหมู่นี่แหละ
เอกภาพกันเลยเด้เนาะอย่ามันโอ๊ย
เอกภาพ
ห้วย ผู้นาบ่หลาย เพิ่นให้ค่ารถปั่นข้าวไปเบิดแหละ
ว่าบ่เป็นแล้วเฮ้ย
คือนาเฮานี่ให้ค่ารถกับปั่นข้าวไปเบิดแหละ
บ่ได้ให้ค่ารถปั่นข้าวก็พาดเอา
ออกไปมื้อวานนี่เห็นเขาพาดอยู่ตุ้มตุ้ม
อยู่ไสนะ
ไป
ของเฮานะ ให้ค่ารถปั่นข้าวแล้วก็ค่ายืมกิน เบิดแมะ
บ่ ปีนี้บ่ได้คุ้มบ่
เอาปีแล้วนี่เฮาบ่ได้มาเฮ็ดพี้เด้
โอ้ ปีแล้ว
ข้าวปลูกกับของอันปะว่าสอบหนึ่ง ของน้องโซลาสอบหนึ่ง ยืมใช้แดกกินก็ห้าสอบ
เออ เพื่อหักหันหักอีกเนาะ
เพื่อหักค่ารถออกอีกแมะ มันสิเหลือจักกระสอบ
ได้ 100 สอบมันก็เหลือหลาย
ห่วย แต่แหละมันสิได้ 100 สอบซะถูกแล้ว ก็มันได้ 100 สอบน่ะ เนาะแม่
เออ มันก็ดีใจหูบ่ได้ตุ้มขนมแล้วก็ได้ร้อยเนาะ
โดย
ครับ บ่ได้ยัน 50 60 จังซี่
60 ก็เหลือ 50
ก็บ่เหลือ 50
กุ้มเลยเด้ 50 สอบนี่
มันบ่ 50 ได้เปิดสี่แยกครับ
โอ้ย แต่กินน่ะมันก็บ่ปานใดดอก อันข้าวนั่น หมูหมาเป็ดไก่พู้น มันกินหลายกว่าคนนั่น
หมูหมาเป็ดไก่ได้แม่น้องเต้นว่าหมามีก็กินอยู่พี้ หมาเสือก็กินอยู่พี้ หมาเสือเทิงก็กินอยู่นี่
แสดงว่ามันกินสองเฮือน ใส่อีมีกับบักเสือน
เออ มันเป็นมาหลายห้างคือขนาดเลยเนาะ
แต่เก่าเนาะ
โดย
เก่าข้าว 60 สอบ พอกุ้มกินเฉย
กูมื้อนี้เด้
กูมื้อนี้ คันบ่ขายก็กุ้ม
อ๋อ บ่คำบ่ขายก็เฮาผัดให้ เฮาผัดมีเป็ดมีไก่เนาะ เฮาผัดให้
แต่เก่าก็มี ไก่น่ะมี แต่เฮา
นางคำ พี่น้องผู้อยู่เจพู้น เสี่ยวเฮาได้หาพี่น้องเอ้ย เขาเฮียนห้องเดียวกัน
ของอัน
เฮาผัดจะเลี้ยงเขา เขาสิบ่เกลือบ่ซั่นน่ะ
เฮียนห้องเดียวกันหั่นแหละ เพิ่นผู้ตัวน้อย
น้ำ
แฮงก็น้อยนะเฮ้ย
ไอ้หมูตัวใหญ่นั่งอยู่กลาง
น้ำบ่ท่วม
นางบุ้งก็ได้แค่แต่คนละข้าง
เขาน่ะเหลืออยู่
ได้เฮียนนั่งบุ้งอีก
50 แต่ละปี เออ
เฮียนห้องเดียวกัน
แม่น
แต่ว่าหลายปีแล้วได้น้ำบ่ได้ท่วม
เออ น้าอยู่บ้านน่ะน้ำท่วมบ่
ท่วมเด้ตะกี้
เออ แต่ข้าวอันบาง 50-60 ปีที่หลังนั้น
27 28 แล้วได้คำ
เอาอัน ไปอายุประมาณ 8-9 ปี
เออ หน้าใกล้คลองบ่
เออ ติดคลอง
โอ้
หาเขาโรงเฮียนน่ะ เขาห้องเดียวกัน
บางทีก็
แม่อาเต้
เออ เออ
นางคำ สาวสด สาวล้อม
เนาะ นั่นน่ะฮะ ก็ได้ที่นี่ก็ท่วม